สวัสดีครับ วันนี้จะขออนุญาตนะครับมาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นการสรรหาตำแหน่งสายงานผู้บริหารที่ว่างนะครับ ถามว่าเรื่องนี้มีประเด็นอะไรสำคัญนะครับ เรื่องนี้เนี่ยมีประเด็นสำคัญนะครับ เนื่องจากกกลางเนี่ยนะมีหนังสือ นะครับด่วนที่สุดที่ว50 ลงวันที่ 30 พฤษภาคม 68 นะครับเป็นหนังสือที่แจ้งมติกกลางนะในการประชุมครั้งที่ 4/68 เนี่ยว่ากกลางจะดำเนินการสอบสายงานผู้บริหารพูดง่ายๆนะครับ และกำหนดให้วันที่ 16 กรกฎาคม 68 ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นวันสิ้นสุดการย้ายการโอนการรับโอนตำแหน่งสายงานผู้บริหารที่ว่าง สิ้นสุดการสรรหาทุกตำแหน่งที่ว่างใช่ไหม ก็ต้องตอบว่าไม่ใช่นะครับ ถ้าคุณดูหนังสือว50นะฮะเขาบอกตำแหน่งเนี่ยวรรคสุดท้ายเป็นการกำหนดว่าตำแหน่งที่ต้องขอใช้บัญชีกกลางเนี่ยจะมีอยู่ 2 ลักษณะ ลักษณะที่ 1 คืออะไร ลักษณะที่ 1 คือเป็นตำแหน่งที่ว่างจากการย้ายการโอนการรับโอนตามข้อ 1 ต้องขอใช้บัญชี ลักษณะที่ 2 คือตำแหน่งที่ว่างเกิน 60 วันต้องขอใช้บัญชี คุณก็ย้อนกลับไปดูข้อ 1 ก่อน ว่าตำแหน่งตามข้อ 1 เนี่ยคือตำแหน่งอะไรนะครับ ถ้ากลับไปดูตำแหน่งตามข้อ1นะคือตำแหน่งที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยขอใช้บัญชีก่อนหน้า 16 กรกฎาคมขอใช้บัญชีมาแล้ว องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ขอใช้บัญชีไปสามารถ รับโอนได้อยู่พูดง่ายๆ แต่เป็นการรับโอนโดยมีเงื่อนไข คือรับโอนจากประเภทสายงานระดับฐานะเดียวกันเท่านั้นมานั่ง นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับตัวว50 ก็เลยกำหนดว่า องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใดก็ตามที่มีตำแหน่งว่าง เนื่องจากมีการย้ายการโอนการรับโอนไปนั่งในตำแหน่งตามข้อ 1 ก็คือตำแหน่งที่เคยขอใช้บัญชีไว้เนี่ยนะถ้ามีคนของเราไปนั่งตำแหน่งตรงนั้นแทน องค์กรปกครองท้องถิ่นของเราต้องขอใช้บัญชีมาแทนองค์กรท้องถิ่นแห่งนั้นแค่นั้นเองครับ เพราะฉะนั้นว50กำหนดแค่นี้นะล็อกแค่2ตำแหน่ง แล้วถามว่าถ้าเราเป็นองค์กรปกครองท้องถิ่นที่ไม่เข้า2เงื่อนไขเนี้ย คือไม่ใช่ตำแหน่งว่าง เนื่องจากมีคน ไปนั่งมีคนเดิมโอนไปนั่งในตำแหน่งที่เคยขอใช้บัญชี หรือเป็นตำแหน่งที่ว่างยังไม่เกิน60วันเนี่ย เราจะสรรหายังไงนะครับ ไปปฏิบัติตามระเบียบตัวหลัก ระเบียบหลักคืออะไรครับ ระเบียบหลักก็คือมาตรฐานทั่วไปเกี่ยวกับการสอบคัดเลือกและการคัดเลือกข้าราชการพนักงานส่วนท้องถิ่นให้ดำรงตำแหน่งสายงานผู้บริหาร โดยระเบียบหลักตัวนี้นะข้อ 12 กำหนดว่า ถ้าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใดก็ตาม มีตำแหน่งสายงานผู้บริหารที่ว่าง ให้รายงานตำแหน่งว่างต่อกจังหวัดภายใน 15 วันนับแต่วันว่าง เว้นแต่กรณีเกษียณอายุให้รายงานล่วงหน้าก่อนได้ 60 วัน แล้วให้ดำเนินการดังนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีตำแหน่งว่างนะฮะ กรณีอื่นที่ไม่ใช่2กรณีเมื่อกี้คือไม่ใช่เกิน60วันและไม่ใช่ว่างเนื่องจากการที่คนเดิมโอนไปนั่งในตำแหน่งติดล็อก ให้เราดำเนินการดังนี้ วงเล็บ1ถ้ามีหนังสือรายงานกจังหวัดเรียบร้อยแล้วนะฮะและประสงค์จะสรรหาคนมาดำรงตำแหน่งที่ว่างเองให้ประกาศวิธีการสรรหาและให้เสนอชื่อผู้ที่จะ มาดำรงตำแหน่งภายใน60วันนับแต่วันว่าง ถ้าเกิน60วันแล้วเกิดอะไรขึ้นมันก็จะไปเข้าล็อกหนังสือว50ครับตำแหน่งว่างที่เกิน60วันก็ต้องรายงานขอใช้บัญชีไปนะเพราะฉะนั้นวันนี้นะต้องทำความเข้าใจก่อน การล็อกหลังวันที่16ไม่ได้ล็อกทุกตำแหน่งล็อกเฉพาะตำแหน่งที่ว่างเนื่องจากคนเดิมโอนไปในตำแหน่งติดล็อก กับตำแหน่งที่ว่างเกิน60วันเท่านั้นถ้าคุณมีว่างกรณีอื่นเช่น ว่างเนื่องจาก คนเดิมเกษียณว่างเนื่องจากคนเดิมลาออกว่างเนื่องจากคนเดิมถูกให้ออกไล่ออกว่างเนื่องจากคนเดิมไปแต่งตั้งในตำแหน่งสอบได้ที่สูงขึ้น ว่างเนื่องจากคนเดิมเสียชีวิต ว่างเนื่องจากคุณกำหนดตำแหน่งขึ้นใหม่ นะไอ้5-6 กรณีเนี้ยคุณยังสามารถสรรหาเองได้ภายใน60วันตามประกาศข้อ12วงเล็บ1ทีนี้ถ้าท่านใดมีคำถามมีข้อสอบถามถามในช่องคอมเมนต์หรือถามทาง inbox ก็ได้นะครับขอบพระคุณครับ